สวัสดีครับ วันนี้เรามาแปลคอมเมนต์จากทั่วโลก หลังจากทีมนักตบสาวไทยเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ สามต่อศูนย์ เซต ในรายการเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม แปลด่วนหลังจบการแข่งขันไม่นาน โดยใช้โปรแกรมแปลอัตโนมัติหากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ไปกันที่คอมเมนต์แรกกล่าวว่า มันเป็นเกมที่สนุกเกินกว่าที่คิดไว้ โดยเฉพาะเซตที่สองไทยคะแนนตามมาโดยตลอด แต่พวกเธอพยายามไล่จนทันและแซงท้ายเซตชนะไปในที่สุด คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเกมหน้าไทยเจอเยอรมนียากกว่านี้แน่นอนเป็นเกมที่สำคัญและห้ามพลาดเด็ดขาด หากแพ้อาจหมายถึงหมดโอกาสเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเกาหลีแก้เกมโดยการเร่งสปีดบอลเร็วขึ้นเพื่อหนีบล็อกไทย ซึ่งได้ผลในระดับหนึ่ง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าวันนี้จียูนกับจองอาสร้างปัญหาให้กับทีมไทยได้อย่างมาก เกาหลีใต้พัฒนาขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาเล็กน้อย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเซตสองและสามหนังม้วนเดิมเลย เกาหลีใต้นำไทยห่างในช่วงต้นเซต แต่ด้วยความแข็งแกร่งของทีมไทย สามารถไล่ตามและแซงชนะได้ทั้งสองเซต คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า น่าอัศจรรย์มาก ทัดดาวเธออ่านขาดมากที่ดักคว้าลูกแบบนั้นจนได้คะแนน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ถือว่าเป็นผลงานที่ดีในสัปดาห์แรกของทีมไทยที่ชนะได้สองนัด ได้มาเจ็ดคะแนน คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เพื่อนของฉันชาวสหรัฐ เขาบอกว่าพิมพิชยาสวยมาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ฉันรู้สึกว่าทุกแมตช์โค้ชเกาหลีขอ challenge บ่อยมาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เกาหลีเป็นตัวอย่างของทีมที่ใช้โค้ชนอก จนเสียเอกลักษณ์สไตล์การเล่นของทีมตัวเอง และยังต้องพัฒนาอีกมาก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า วันนี้ฉันเชียร์ให้เกาหลีจะได้เซตจากไทย แต่ไม่สำเร็จ ทีมยังแตกต่างกันพอสมควร คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ไทยทำได้ตามแผนที่วางไว้ทุกอย่าง คือต้องชนะแบบไม่เสียเซต เพื่อคะแนนอันดับโลกที่สูงขึ้น และโอกาสไปโอลิมปิกที่ปารีส คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า การก้าวขึ้นมาของทีมไทยในช่วงหลังนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีจริงๆ นอกจากความแข็งแกร่งและบรรยากาศการเล่นแล้ว สิ่งที่ดึงดูดความสนใจได้มากที่สุดคือความสวยงาม มีชีวิตชีวาและน่ารัก คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า นักตบไทยตัวไม่สูงนักแต่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเอาชนะผู้เล่นตัวสูงสูงได้หลายทีม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า อยากให้เวียดนามเจอเกาหลีใต้ตอนนี้จังในเอเชียนเกม หรือชิงแชมป์เอเชียก็ได้ ฉันเชื่อว่าเวียดนามสู้ได้แน่นอน คอมเมนต์ต่อมาได้ตอบกลับว่า พี่ชายอย่าเพิ่งเพ้อฝันเลย ขณะเจออินโดนีเซีย เวียดนามยังเล่นถึง ห้า เซตเลย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ฉันเป็นชาวฟิลิปปินส์ ฉันรักทีมไทยและเชียร์ทีมไทยทุกครั้ง เพราะเป็นทีมที่มีความมุ่งมั่นที่จะชนะในทุกนัดที่พวกเขาเข้าร่วม ตอนนี้พวกเขามีมาตรฐานสูงกว่าเกาหลีอย่างชัดเจนแล้ว อยากให้ทีมไทยได้สอนวอลเลย์บอลให้ฟิลิปปินส์บ้าง คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า ทีมไทยมีครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่ง ความบันเทิง ความสนุก และมิตรภาพ นั่นคือสิ่งที่ทำให้มีแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกเชียร์ทีมไทยกันมาก แม้กระทั่งเว็บวอลเลย์บอลโลก ยังต้องเอาภาพเธอขึ้นปกอยู่บ่อยๆ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าสัปดาห์ที่สองฉันคิดว่าไทยจะชนะได้ทั้งเยอรมนีและโครเอเชีย แต่จะแพ้อเมริกาและเซอร์เบีย คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าวันนี้ชัชชุอรเล่นดีกว่าสามนัดที่ผ่านมา เป็นส่วนสำคัญทำให้ไทยได้รับชัยชนะในวันนี้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าเป็นผลการแข่งขันที่เป็นไปตามแผนของทีมไทย คือชนะแบบไม่เสียเซตแต่เหนื่อยกว่าที่คิดไว้ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าทุกครั้งที่ทีมไทยขอเวลานอก เกมจะกลับมาดีต้องชมโค้ชที่คอยกระตุ้นลูกทีม คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่าในฐานะคนจีน ฉันชอบทีมไทยมาก นัดนี้ไทยเล่นได้ดีตามมาตรฐานของตนเอง และทีมเกาหลียังต้องพัฒนาอีกมาก ในทัวร์นาเมนต์นี้น่าจะเป็นทีมที่อ่อนที่สุด คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า เกาหลีใต้ยังไม่ได้เซตจากใครเลย น่าจะอ่อนที่สุดจริงๆแหละ คอมเมนต์ต่อมากล่าวว่า วันนี้ประสบการณ์และความนิ่ง ช่วยทีมไทยไว้ได้เยอะมาก ขอแสดงความยินดีกับทีมไทย แปลให้รับชมคร่าวๆ เท่านี้ก่อนนะครับ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถเม้นพูดคุยกันใต้คลิปนี้ได้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการกดไลค์และกดติดตามช่อง แล้วพบกันใหม่ครับ